โตเกียวมารีนประกันชีวิต ภูมิใจนำเสนอ สัญญาเพิ่มเติมสุขภาพเหมาจ่ายโตเกียวกู๊ดเฮลท์ ที่ให้การครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลทั้ง OPD IPD และการตรวจสุขภาพประจำปี รวมถึงการฉีดวัคซีน ด้วยประสบการณ์ของผมในวงการประกันชีวิตมามากกว่า 40 ปี กล้าการันตีว่าแบบประกันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด คุ้มค่าเมื่อเทียบกับแบบประกันในลักษณะเดียวกันที่มีอยู่ในท้องตลาด ด้วยอัตราเบี้ยประกันที่ทุกท่านสามารถเอื้อมถึงได้ เพียงวันละไม่กี่สิบบาท แต่ให้ผลประโยชน์การคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลในวงเงินตั้งแต่ 500,000 บาท จนถึง 240 ล้านบาท ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ หากการเจ็บป่วยนั้นเกิดจากโรคร้ายแรง 18 โรค เช่นโรคมะเร็ง เรายินดีเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาลให้เป็น 2 เท่า เช่น ถ้าคุณซื้อวงเงิน 500,000 บาท เราจะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเป็น 1 ล้านบาท โดยที่ท่านไม่ต้องชำระเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ด้วยเงื่อนไขการเคลมที่ไม่ซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่น หากการเจ็บป่วยนั้นต้องเข้าห้อง ICU เราเหมาจ่ายตามจริง ไม่มีคำจำกัดความว่า 2 เท่าของค่าห้อง คุณอุ่นใจได้เลยนะครับว่า เมื่อลูกหลานของท่านเกิดการเจ็บป่วย เข้านอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ท่านสามารถเบิกค่าเตียงเสริมในการเฝ้าไข้ลูกที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ระหว่างที่อยู่ในโรงพยาบาล ในกรณีที่ท่านได้รับอนุญาตให้กลับบ้านหลังการเจ็บป่วย หมอมีคำแนะนำให้มีพยาบาลเฝ้าไข้ ทางบริษัทก็ยินดีที่จะช่วยค่าพยาบาลเฝ้าไข้ให้กับท่านอีกเป็นระยะเวลายาวนานถึง 28 วัน รวมทั้งครอบคลุมค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู เช่นการทำกายภาพบำบัด และค่าเวชภัณฑ์ รวมทั้งอุปกรณ์ เช่นขาเทียม ไม้ค้ำยัน เป็นต้น และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าด้วยแบบประกันโตเกียวเหมาจ่าย หากการรักษา OPD ผู้ป่วยนอก วงเงินใช้ไม่หมด ท่านสามารถนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการตรวจสุขภาพประจำปี หรือการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ รวมทั้งวัคซีนโควิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับแบบประกันนี้เราให้การคุ้มครองผู้ประกันทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 85 ปี และเบี้ยประกันยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย เหมาจ่ายโตเกียวกู๊ดเฮลท์ แผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่คุ้มค่าและครอบคลุมในทุกการเจ็บป่วย สนใจติดต่อตัวแทนโตเกียวมารีนประกันชีวิต หรือบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิต 02 650 1400